นี่ปะเฮ้ยอะไรอ่ะฮะตัวอะไรอ่ะโกอก้อนอุ้ยวุ้ยการโจมตีด้วยเวทมนต์เชี่ตายเลย อะไรโดนเวทมนต์ผมโดนเวทมนต์ไอ้ป้าหโอ้หูอ้หูเลยเป็นมองหน้ามันตายทันทีโอเคตามตำนานใช่ไหมมองหน้าก็ก้นก็โดนมันรอดซะอ้า อินเบียออล่าวอตถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกอก์กอนกอก์กอนออล่าไอ้บ้าเอยสวยจนตะลึงยังไม่ได้ไปเลยกูแตกละไอหยกโตนเซจูเฮ้ยมีร่างผมด้วยเออเป็นร่างเลยอเชี่ตายตายได้เป็นร่างเลย อุ้ยเอาแก๊โอ้โหโอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะงั้นผมยิงระยะไกลเอาแล้วกันอุ๊ะคือมันแห่ใส่อ่ะมันมีอะไรกันกันได้บ้างอะ่ะบลายเหรอ บายฟุตนี่ไงนี่ไงแค่น่าจะได้นะบายฟุตมันคือผ้าผ้าปิดตาชื่อมันคือผ้าปิดตาเลยอะมารถไฟตรงไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโอเคมาลุยข้าวเรียบร้อยเฟดกุลามา อ้าเรียบร้อยแล้วโดนกูดิเรียบร้อยก้อนเรียบร้อยเป็ดน,นะจบนะจบนะ